แต่ละคนหลายคนคาดหวังกับโชว์เราในแต่ละงานตรงนี้เรามีความกดดันไหมครับ
ก็กดดันค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเพลงค่อนข้างเป็นไวรัลอะค่ะอย่างเดแลมหรือว่าเอิร์ธไอในเดิมมันก็แบบคนเต้นตามกันแล้วคือเพลงต่อไปที่เราจะเอาลงสคริปต์ก็ค่อนข้างคิดหนักว่าจะต้องเป็นเพลงอะไรดีก็ทำการบ้านหนักพอสมควร
อย่างโชว์วันนี้มีความพิเศษอะไรยังไงลำไย
โชว์นี้จริงๆเป็นเพลงของหนูเองนะคะเป็นเพลงที่ปล่อยมานานแล้วด้วยแต่ว่าพอมีแดนเซอร์ชายเข้ามาเรามีการปรับเปลี่ยนท่าเต้นปรับเปลี่ยนโชว์ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวได้ชมกันค่ะ
เราออกงานบ่อยขนาดนี้เรามีเวลาทำโชว์ใหม่ไหมอะ
หรือมันต้องตื่นมาแล้วมันต้องเปลี่ยนเลยหรือว่ายังไง
ก็ เลิกงานระหว่างนั่งรถก็จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็คิดงานไปด้วยค่ะคือทุกเวลาที่เราว่างก็จะคิดงานไป
อ่า
อย่างเดินพรมเมื่อกี้คือ warm ใช่ไหมคะที่ขึ้นคอกันเมื่อกี้
วอร์มเหรอ นึกว่าหนึ่งเพลง
วอร์มค่ะ
warm เหรอคะ
แล้วนะ
เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เต้นแต่ว่าพี่ประกวดส่งมาก็อาจจะต้องวอร์ม <chuckles>
เอ อจะต้องมีขี่คอบนเวทีไหมคะผมเมื่อกี้
จริงๆแล้วบนเวทีทำคาดหวังอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่มันเป็นสถานการณ์สดหน้างานที่เราต้องรับมือค่ะ
เออ
ใช่
อย่างนี้ความคาดหวังในแต่ละวันที่เราไปโชว์ในแต่ละที่มันมีความกดดันไหมเพราะว่าแต่คนบอกอ่ะถ้าจ้างลำไยไปมันต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรตรงนี้เรารู้สึกยังไง
คือก็ถามว่ากดดันไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้กดดันจนกระทั่งแบบไม่เป็นตัวเองค่ะคือเพราะว่าทุกโชว์ของเราเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเราใส่ความเป็นธรรมชาติอะค่ะมันก็เลยจะแบบแต่ละงานออกมาก็จะไม่เหมือนกัน <chuckles>
อย่างการคิดโชว์แต่ละโชว์มายังไงฮะคอนเซ็ปต์ของโชว์แต่ละโชว์ที่จะเอามานำเสนอในการตรงนี้
คอนเซปต์ก็เป็นลำไยเลยค่ะว่าตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดร้องเพลงเร็วถนัดแบบเพลงโจ๊ะๆสนุกๆเราจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงช้าเพลงช้าก็จะมีนานๆทีอะค่ะก็จะเน้นความสนุกส่วนใหญ่ส่วนเพลงช้าก็จะมีแก้เลี่ยนบ้างเป็นบางช่วง
เพราะอย่างหลายคนมองว่าตารางงานเราเต็มเต็มทั้งเดือนเลย เดือนนึงมีประมาณสักเท่าไหร่นอกจากมากกว่า30ไหม
เดือนนี้มี53ค่ะ
53
53
53งาน
เราจัดการคิวโชว์ยังไงก่อนทั้งตารางงานแน่นขนาดนี้
ค่ะถ้าเกิดเรื่องตารางงานจะเป็นเรื่องของค่ายบริหารให้ค่ะว่าเวลารับได้ไหมถ้าเกิดมีงานติดต่อเข้ามาเวลาเราวิ่งทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเรื่องของค่ายมากกว่าแต่ของเราก็บริหารเวลานอนของเราเองค่ะ
อย่างนี้เรามันมีผลกระทบกับสุขภาพบ้างไหมเพราะว่างานเราแน่นมากเลยทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าตอนนี้สุขภาพหนูน่าจะชินไปแล้ว ชินไปแล้ว
เราชินคนเดียวแดนเซอร์ชินด้วยไหมคะ
ค่ะ แดนเซอร์อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะโดยเฉพาะแดนเซอร์ชายปรับ
แดนเซอร์
แต่เขาบอกว่าอยู่วงลำไยก็คือแดนเซอร์มีบ้านมีรถกัน
ตัว
ครบทุกคน
คนไหนที่บอกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถได้หมดแล้ว
ก็ จริงๆมีเงินเก็บมีบ้านมีรถกันค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเก็บกันแบบไหนมากกว่านะคะ
นะคะเราดีใจไหมที่แบบผลักดันแบบแดนเซอร์ออกมาด้วยไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะเพราะว่าตัวเราเองก็คือพยายามอยากให้ทุกคนมีบทบาทในวงอยากให้เป็นที่จดจำค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบ ไปกันทั้งทีมเลยพอคนมาดูโชว์จะได้คุ้มด้วยได้มาดูหลายๆคนไม่ใช่แค่เราคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเราเองเวลาเล่นมันก็จะสนุกไปด้วยเมื่อแบบคนทุกคนมีแฟนคลับเราสามารถเล่นกันได้กับทุกคน
อย่างมันต้องทำงานทุกวันอย่างเงี้ยเรามีระเบียบไหมครับว่า ต้องมีกฎข้อห้ามอะไรไหมเพราะห้ามออกนอกแถวอะไรเงี้ยเร มีบอกน้องๆมีขอ
กฎจริงๆหนูคิดว่าทุกวงมีค่ะวงหนูก็มีแต่ว่าก็เป็นกฎทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
มีประมาณไหนที่เป็นว่าขอเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันจะต้องทุกวันเลยไม่เจ็บไม่ตายไม่หายไม่ป่วย
คืออย่างของหนูเนี่ยคือ ลาได้ป่วยได้เราไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันห้ามสุขภาพไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ให้เสียงานอะก็ประมาณนั้นเลย
เรามีตัวสำรองไหมว่ามีใครถ้าคุณป่วยสองคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะก็จะมี สำหรับแต่ละคนไปว่าอย่างแดนเซอร์หญิงก็จะมีคนที่มาแทนประจำอยู่แดนเซอร์ชายก็เหมือนกันก็จะหาให้หาไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้เราป่วยจำเป็นต้องลาเนี่ยจะต้องมีใครมาแทนแต่ว่าก็ต้องถามเราก่อนว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีดื้อไหม
มี
วิธีการจัดการคนดื้อทำยังไงครับลำไย
<laughs> ฮะ
วิธีการจัดการคนดื้อ
ถ้าความ ถ้าความดื้อเหรอ
เออ
ให้ใครเดีย <laughs> ให้
อันนี้ไม่รู้เลยถ้าสะดุ้งขนาดเนี้ย
<laughs> ก็มีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้ดื้ออะไรขนาดนั้นก็เป็นวัยรุ่นอะเนาะใช่อย่างน่าจะเป็น คือวงเราทำงานหนักกันด้วยค่ะก็อาจจะต้องมีเวลาปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นดื้อแบบน่ารักไม่ได้ดื้ออะไรมากมาย
จริงๆเราเป็นห่วงแดนเซอร์ชายหรือแดนเซอร์หญิงมากกว่ากัน พูดได้ตรงนี้ถ้าคิดว่าเขาไม่อยู่
โอเค เป็นห่วงแดนเซอร์ชายมากกว่าเพราะแดนเซอร์หญิงเราทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วก็จะเข้าใจกันมากกว่าแล้วก็ มีความเป็นระบบระเบียบมากกว่าแต่แดนเซอร์ชายด้วยความที่เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความผู้ชายอะเนาะความชายแท้อะแม่มันก็จะมีความเป็นผู้ชายอยู่ที่เราจะอาจจะต้องจิกกัดนิดนึง
อ่า อ่า เรามีกฎไหมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยขึ้นทัณฑ์บนหรือว่า
ตอนนี้เริ่มจะมีแล้วเพราะว่าแดนเซอร์ชายเริ่มให้หน้าเวทีลวนลามเยอะเกิน
อ่า อ่าเออ
เออเออ ก็อาจจะโดนดุ
นะขออนุญาตถามทางนี้ค่ะ
ลำไยค่ะค่ะยังดราม่าล่าสุดนิดนึงที่ตำรวจเมามา
อ๋อ
เป็นตอนนี้เป็นไปยังไงยังไงบ้างแล้วอะ
ก็ตอนนี้พี่เขาก็ ติดต่อมาขอโทษแล้วค่ะก็ยอมรับว่าวันนั้นมีอาการเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเขาเกิดยังไงคะ
ก็คือเหตุการณ์หนูไปนั่งกินหมูกระทะกันค่ะก็ไปกับแดนเซอร์เนี่ยแหละค่ะไปกันแต่ว่าไปกัน4คนแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าพี่เขาน่าจะดื่มมาจากข้างนอกค่ะแล้วมาแล้วก็คือมีพฤติกรรมที่ แดนเซอร์มองแล้วแบบมองว่าแบบมันน่าจะไม่ปลอดภัยกับเราค่ะเพราะเขามีความเมาแล้วก็เข้าถึงตัวเราแบบประชิด ก็เลยแบบว่าพี่ๆก็เลยช่วยกันว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเข้ามาจู่โจมเราเกินไปเราก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่าเขาไม่พอใจ
เขาใช้คำพูดไม่ดีกับเราด้วยไหมคะ
คือ ตอนแรกยังค่ะตอนแรกยังพอแบบว่าพอทีมงานเริ่มแบบว่าเริ่มแบบคือมันเริ่มเรียกว่าอะไรเริ่มอนอัวพี่หนูไม่แน่ใจว่าภาษากลางเรียกว่าอะไรมันเริ่มแบบชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็เริ่มแบบว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อย่างหน้างานมีใครช่วยเจรจาให้ไหมคะลำไยขา
ตอนนั้นมีแค่หนูมิ้น
อืม
พี่เจแล้วก็บอสมี4คนน่ะ
อืม
ก็เราก็ไม่อยากมีปัญหาแต่ว่าพอดีว่าเจ้าของร้านเขาก็อยู่เขาก็พยายามแบบว่าเออบอกให้ใจเย็นเพราะว่าทางนั้นเขาก็แบบน่าจะเป็นลูกค้าประจำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขารู้ใช่ไหมว่าเราไปลำไยแล้วเขาก็ตั้งใจจะมาแบบประชิดตัวแบบนั้นอะไรอย่างนั้น
ตอนแรกไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าเพราะว่าเขาพูดเสียงดังค่ะแบบพูดประมาณว่าอ้าวลำไยเหรอไห นอะใครอะลำไยร้องเพลงอะไรอะไรแล้วก็อยู่ดีๆก็แบบเข้ามาถึงตัวเราแบบเข้ามาใกล้มากอะ
แต่เหมือนกับว่าทางแฟนเราจะไม่ยอมที่เขาจะมาเราได้เคลียร์กับทางแฟนเรา
เคลียร์แล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ตกใจหนูก็เลยโทรหาพี่ปุ้ยเพราะว่าเป็นถือว่าก็ยังถือว่าเป็นคนในพื้นที่อะไรเงี้ยเผื่อแบบจะช่วยอะไรช่วยคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็แบบเหมือนตอนนั้นเหมือนเมาแล้วก็พอเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่มากับเขาด้วยอะค่ะค่อนข้างจะแบบสบถใส่เราอะ แต่เราก็พยายามนิ่งค่ะเพราะเราก็ไม่อยากมีปัญหา
สรุปตอนนี้คือเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วเขาก็แบบยอมรับว่าเออวันนั้นขอโทษนะ มีอาการมึนเมาจริงก็แบบด้วยความชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ค่ะ
ค่ะ
พอเขาออกมาไลฟ์เราได้ส่งกำลังใจให้น้องเขาด้วยเป็นยังไงบ้างได้คุยกับน้อง
อ๋อยูกิใช่ไหมคะก็ ถ้าเกิดส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับน้องแบบส่วนตัวต่อหน้าเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันค่ะแต่ก็มีโอกาสเห็น เวลาน้องโพสต์ผ่าน social ค่ะก็อยากให้กำลังใจเพราะว่าหนูคิดว่าทุกคนที่อยู่หน้าจอมันยากมากเลยที่จะไม่โดนทุกคนโดนหมดตัวหนูเองก็โดนมาหนักพอสมควรอยากให้น้องสู้แล้วก็แบบอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็น คอมเมนต์ที่มันลบทำให้จิตใจเรามันบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามอย่าไปใส่ใจเก็บเฉพาะสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเราเนี่ยเพราะไม่งั้นน่ะหนูกลัวว่าน้องจะแบบจะเครียดเกินไปถ้าเก็บทุกคอมเมนต์มาคิดก็อย่างเงี้ยค่ะมันจะเครียดเกิน
สภาพจิตใจน้องล่าสุดที่สัมผัสได้ค่ะ ประมาณไหนคะ
ตอนนี้หนูคิดว่าน้องน่าจะโอเคขึ้นนะคะจากการที่ติดตามดูน้องผ่าน story ผ่านอะไรต่างๆ
แต่เห็นเมื่อแบบประมาณ2 วันก่อนนะคะน้องออกมาไลฟ์ตอนแบบดึกมากๆประมาณช่วงตี 1ตี 2น้องบอกว่าตัวน้องเองโดนทำของใส่อันนี้พี่ลำไยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้หนูไม่ยังไม่ทันได้ดูไลฟ์นะคะแต่โดนทำของ ก็ โกรธอะไรกันถึงขั้นขนาดนั้น ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคนเราเนาะหนูว่า โอ้ เห็นใจน้องมากๆเลยค่ะคือไม่มีใครควรจะโดนแบบนั้นน่ะซึ่งคนที่ทำหนูว่า ผลกรรมอะมัน ทำทำไมอะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ
ตอนนี้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องคืออะไรคะพี่ลำไยพอรู้ไหมคะ
ก็น่าจะต้องเป็นครอบครัวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูคิดว่าครอบครัวอาจจะต้องช่วย support น้องเพราะว่าคนใกล้ตัว ต้องให้กำลังใจน้องมากๆอะค่ะเพราะไม่งั้นตัวน้องเองกลัวว่าน้องจะแบบว่าจิตตกไป
อย่างบางคนก็จะมองว่าน้องก็เป็นคนในเรื่องของการที่แบบว่าตัวเองอาจจะถูกผลักดันน้อยหรือเปล่าแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเปรียบเทียบค่ะตัวน้องกับเราว่าเราจะถูกแบบทางค่ายผลักดันมากกว่าทำให้เขาอะไรอย่าง
อืม ในฐานะที่หนูอยู่ในค่ายเดียวกันแล้วก็มองเห็นการทำงานของอาจารย์แล้วก็ทำงานกับอาจารย์มานานอาจารย์ไม่ลำเอียงนะคะเวลาที่แบบมีใครเข้ามาแกผลักดันเต็มที่ทีเนี้ยไม่อยากให้แฟนคลับเปรียบเทียบเอาเป็นว่าชอบใครก็เลือกดูคนนั้นไม่ต้องชมคนหนึ่งแล้วติคนหนึ่งดีกว่า คือจากที่หนูมองคืออาจารย์ไม่ลำเอียงค่ะแบบมีอะไรก็ให้เสมอภาคกันตลอด
คือเรากับน้องก็คือรักกันดีใช่ไหมคะ
ปกติค่ะปกติดีเลย ใช่ ครับขอบคุณค่ะ
มันได้ถ่ายรูปก่อนนะลูก
ถ่ายรูปก่อนนะ insert
เอาค่ะ ลำไยค่ะขอหนึ่งรูปค่ะหนึ่งสองสาม
รูปใส่กันนิดนึงนะคะ
แนวนอนอีกเอาลำไยค่ะขอแนวนอนอีกทีค่ะลูกหนึ่งสองสาม
อ่ะคนลำไยทางกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
แชร์ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะขอไปก่อนแป๊บนึงลำไยกล้องพี่ค่ะสวยงามมากเออเย็นมีความสุขมีความสุขเออ
อ่ะพี่ลำไยกล้องนี้จ้ะ โอเค
ลำไยฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ
ได้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสอง
ลำไยจ๋ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
พี่ลำไยกล้องกลางค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะคนสวยกล้องนี้นะ ทางนี้นะ
เราจับไปค่ะ